โอ้ยลอย
มันลอยเนาะ
ลอยละเชิงลอยละโอ้
แต่มันลอย
ย
โอ้ยเฮ้
โอ้ยชอบ โอ้ยตายละ ชอบละ ถีบขานะคะถีบขา ถีบขาลูก ออกกำลังกาย ถีบขา
ถ่ายวิดีโอใช่ไหมเออถ่ายวิดีโอ
นายปีนนายปีนนายทำท่าปีน
เอาปีนเด้อ
ถ่ายวิดีโอไว้
ขาอยู่แค่นั้นมันอยู่ขาอยู่แค่นั้น
เขาด้วยเขาด้วย
สูงดอก
เล่นได้ละลงละ
จิ๊กส่งให้จิ๊กมึง
ก็ไว้ก็คอเลย
เออ ก็ไว้ก็พอ
เอาพอละพอยัง
ไปไปเออไป
พอยัง
เอาไปอาบล้าง ไปล้างตัวนุ่นกันหน่อย
พอยัง
เฮ้อแต่เขาให้เด่นนี่พอดี ไม่แบบลูกนั่นน่ะ แล้วเขาให้ไหวอย่างนี้เลยเขาพาลูกเขาไหวซาไหวน้ำเลย
อยาก
มันจะได้แข็งแรง มันไม่เป็นไรดอกสมัยใหม่เราเขาเลี้ยงลูก
ให้ย่าดูก่อนให้ย่าดูก่อน ย่า ย่ามาดูไหลเร็วมาดูไหลนี่น่ะ เร็วนี่
คนเฒ่าก็กลัวเลย
นี่นะมาดูไหล
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ปวดหัว
น่ะ
โอ้อย่ามาทำเว้ย
เห็นลูก
ยังหน่อยปวดอยู่
มันเอาเขาซา
พอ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 
แต่เขาไม่ให้ดินมาก
อ้าวพอพอ
ไปไปพอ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 